สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรวิธีผัดไส้ขนม สูตรนี้สามารถทำเป็นไส้ขนมต้มขนมเทียน หรือจะทำเป็นขนมไส้ก็ได้เช่นกันค่ะ เคล็ดลับทำให้สีมะพร้าวเข้มสวย ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมไส้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งกระทะค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้นะ เสร็จแล้วใส่เกลือค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วย เพื่อปรับรสชาติให้มีความกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนเพื่อให้ตัวน้ำตาลทรายละลายดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ เราก็จะใช้เป็นไฟอ่อน แล้วก็ผัดไปจนกว่าตัวน้ำตาลจะละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าใจร้อน อย่าใช้เป็นไฟแรงนะ ถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้ตัวน้ำตาลทรายไหม้แล้วก็มีรสที่ขมค่ะ พอเราผัดมาได้สักพักตัวน้ำตาลทรายก็เริ่มที่จะละลายแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายดี ไม่เหลือเม็ดน้ำตาลค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดน้ำตาลทรายของเราจนละลายดี ไม่เหลือเม็ดน้ำตาลแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่เราขูดเตรียมไว้มาผัดรวมกันเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อมะพร้าวให้ใช้เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวขูดหยาบก็ได้นะ แต่จะต้องเป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกค่ะ อย่าใช้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะ เพราะเวลาเราผัดจะทำให้เนื้อมะพร้าวเละ เวลานำไปปั้นไส้ก็จะปั้นยากค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะผัดเนื้อมะพร้าวและตัวน้ำตาลทรายให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นไส้ขนมก็เริ่มที่จะหอมเนื้อมะพร้าวขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้ขนมมาจนเริ่มแห้งประมาณนี้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ที่ค่ะ เราก็จะผัดไปจนกว่าเนื้อมะพร้าวของเราจะแห้งกว่านี้เล็กน้อยนะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้มะพร้าวของเรามาจนได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะไส้มะพร้าวที่ใช้ได้ ก็จะมีความแห้งฉ่ำแบบนี้ ไม่แห้งเกินไปนะ เพราะถ้าแห้งเกินไป เวลาเราปั้นก็จะปั้นยาก และน้ำตาลก็จะตกผลึกด้วยค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะผัดให้ตัวลักษณะไส้มีความฉ่ำแบบนี้นะ แต่ก็อย่าแฉะเกินไปนะ เพราะถ้าแฉะเกินไปก็ปั้นยากอีกค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็พักตัวไส้ไว้ให้คลายร้อน พอไส้คลายร้อนดี เดี๋ยวตัวไส้จะเซ็ตตัวกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีผัดไส้ขนมต้มขนมเทียน และขนมไทยต่างๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ